No Heart Here ในที่นี้มันไม่ได้แปลว่าไม่มีหัวใจนะ แต่ประมาณว่าอย่าเอาเราอะไปอยู่กับ emotional เพราะว่า emotional อะสุขทุกข์อะมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นตัวเรา มันเป็นเหมือนเราเป็นสสารแล้วสุขทุกข์มันก็แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเหมือนกันครับสวัสดีครับ ผมก้องกานนะครับ กันตพลเมธีกุลครับ เป็นศิลปินครับ จริงๆ No Heart Here เนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจจากชีวิตผม แล้วก็จากที่การเห็นแบบชีวิตคนสมัยนี้ครับผมผมรู้สึกว่าผมแล้วก็หลายๆคนอาจจะให้ความสำคัญกับจิตใจตัวเองน้อยไปเราอาจจะมองที่แบบสิ่งแวดล้อมรอบตัวดึงเราไปมีความสุขหรือดึงเราไปมีความทุกข์มากเกินไปอะครับในคอนเซปต์ของ No Heart Here เนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบมุกตลกร้ายว่าแบบบางคนบอกว่าเฮ้ยแบบทำตามหัวใจเลย follow your heart อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าหัวใจอะมันก็คือ emotional เนาะบางทีมันพาเราไปสุขมากๆบางทีมันพาเราไปทุกข์มากๆเราไม่ stable อะครับสุดท้ายเราเจ็บเองเราไม่เข้าใจตัวเองเราหลุดไปตามกระแสสังคมก็เลยเป็นเหมือนการเหมือนเตือนสติตัวเองว่าแบบ No Heart Here ในที่นี้มันไม่ได้แปลว่าไม่มีหัวใจนะแต่ประมาณว่าอย่าเอาเราอะไปอยู่กับ emotional เพราะว่า emotional อะสุขทุกข์อะมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นตัวเรา มันเป็นเหมือนเราเป็นสสารแล้วสุขทุกข์มันก็แค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเหมือนกันครับจริงๆงานเนี้ยครับมันเริ่มมาประมาณสองปีครับก็คือจากที่มีไอเดียเริ่มขึ้นมาก็เริ่มสเก็ตเริ่มอะไรอย่างเงี้ยจนมาเป็นงานชิ้นนี้ครับ No Heart Here ครับซ่อนความรู้สึกที่การยอมรับตัวเองครับไม่ได้บอกว่าเราจะต้องโลกสวยหรือเราจะต้องโลกแบบโลกแย่มากกับเราเราแค่รู้ตัวเองว่าเราทำอะไรอยู่เป็นใครอยู่แล้วก็เข้าใจว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของของความสุขแล้วก็เราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของของความทุกข์ดังนั้นอยากให้อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีสติแล้วก็เข้าใจโลกว่าแบบโลกมันก็เป็นโลกครับมีความสุขความทุกข์ผสมกันไปครับผมว่ามันได้ความท้าทายแล้วก็มันไม่ใช่จ็อบอะมันเป็นชีวิตผมอีกฝั่งหนึ่งอะดังนั้นมันโตไปกับผมอะผมรู้สึกว่ามันคือ part หนึ่งของชีวิตผมดังนั้นงานศิลปะของผมมันเล่าประสบการณ์เล่าสิ่งที่ผมพบเจอมาบางทีมันเป็นตัว healing เราบางทีมันเป็นคำตอบของเราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นอะครับผมก็หวังนะมันเป็นเส้นทางที่มันต้องโตขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ไปไกลกว่าที่ฝันไว้วันแรกมากๆครับก็คิดว่าจะทำต่อไปครับจริงๆงาน No Heart Here ครับมันเริ่มโชว์แรกที่ผิงชาน Museum ที่เซินเจิ้นครับผมแล้วก็ continue มาที่ Bangkok ใช่ไหมครับแล้วอีกต่อมาปลายปีก็จะมีที่ X Museum ที่เบจิงดูๆกันไปครับว่าจะไปถึงไหนครับ ก็ขอบคุณที่แบบชอบผลงานแล้วก็สนับสนุนเพราะว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยครับแล้วก็อยากให้งานศิลปะผมเป็น part หนึ่งเล็กๆที่อยู่เคียงข้างเขาแล้วก็บอกว่าเออมีคนที่เจอปัญหาแบบเขานะมีคนไม่ใช่คุณคนเดียวนะที่เจอกับโลกที่ผันแปรเปลี่ยนทุกวินาทีครับก็รู้สึกว่างานนี้เป็นงานที่ไม่ได้โชว์ที่ไทยมาสามปีแล้วก็ตั้งใจมากๆครับเพราะว่าผมรู้ว่ามีคนชื่นชอบงานผมที่เมืองไทยจำนวนมากอยู่ครับก็ตั้งใจทำมากๆครับแล้วก็รู้สึกว่างานนี้ถ้ามีเวลาว่างอยากให้มาเพราะว่าน่าจะได้ความสุขแล้วก็อะไรบางอย่างกลับไปครับก็ฝากด้วยครับงานจัดแสดงที่โมค่าแบงคอกครับ